เองจะบอกไม่บอกว่าเงินพวกข้าอยู่ไหน
โอ้ก็ไม่รู้อะพี่
ไม่รู้เหรอ เองจะบอกไม่บอก
ก็บอกกี่ครั้งว่าไม่รู้ไม่รู้
มันไม่รู้
อย่าซ้อมพวกผมเลยครับ
ไม่รู้จริงๆ
พี่ สงสัยพวกมันจะฝึกมาดีพี่ดูสิซ้อมเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมปีปากอะ
งั้นก็ไม่ยาก ยิงมันทิ้งเลยสิวะ
พี่อย่าฆ่าพี่ฆ่าผมเหมือนพี่ฆ่าเนน5 องค์
5 องค์เลยเหรอ
ชีวิตมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ อย่าฆ่าผมเลยนะครับพี่
ยิงมันทิ้งเลยดีกว่า
อย่าเลยครับอย่าฆ่าเลยครับ ลูกผมเมียผมก็มีเลยครับผม
ใครถามอ่ะ
บอกไว้
เมียกี่คนวะ
เมียคนเดียว
ให้มันไปคุยกับยมบาลในนรกดีกว่ามั้ง
สารวัตรสารการประเรียน
ยัง
ไอ้โจ๊กไหนอ่ะ ตำรวจมาแล้วเว้ยมาทั้งโรงพักเลยไม่เชื่อ ไปดูที่สอนอได้ พร้อม เฮ้ยลุย ไปยกมือขึ้นยกมือขึ้น จับ เร็วเร็วเร็ว
จับมันเลยพี่ จับเลยครับจับเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดาพัน
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่ของหลังเนี่ยสามคนนี่ ล็อกตัวล็อกตัว อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เวรกรรมมีจริง
โอ้ย ยังของหล่น โอ้แค่นี้กลัวเลยนักเลงที่ไหนเนี่ย เป็นไงสองคนเราสบายกันดีนะ
พูดสิสภาพนี้ยังถามสบายเหรอเนี่ย
จะตายอยู่แล้ว
หยอกกันเล่น
เอาแกะก่อนสิ
อ้าวแล้วใครเป็นผูกทำไมเนี่ยฮะ
เอ้า ผมก็ผูกเองมั้งดาบพัน
โอ้โห เห็นกันซอยเดียวกัน
โอ้จุกไปหมดเลยเนี่ย
กินอะไรเนี่ย
ดาบออกไปรอข้างนอกก่อนได้ไหม
ทำไมเนี่ย
ผมยังไม่อยากลุกตอนนี้ ลง รู้ว่าสามคนเงียบๆอย่าให้คนในซอยรู้นะ
ทำไม
พี่อึแตก เต็มเกงใน ตอนนี้กางเกงในตุงเลย
โอ้โห
นี่
แล้วนี่ของใครเนี่ย นี่แสดงว่าสองคน ผมต้องร่วมขาเลย
ด้วยเนี่ย นี่ให้เรียบร้อยแล้วตามมานะ เร็ว โอ้
ล่วงวะเนี่ย จะแหย่ไงไม่รู้นะ เฮ้ยปล่อยให้แห้งดิ
โอ้โหเลอะขาแล้วไอ้
ปล่อยให้แห้งหรอก ปล่อยให้แห้ง
เอาน้ำ
ไอ้แก้ว คนเยอะแยะเป็นใครเอาไปใส่ตู้ปลาดิ
อากาเป็นไม้ไปแต่ยังสาวด้วย
ไปร้อนด้วยไปโอ้โหไปนี่อาบน้ำยังเนี่ย ฮะตดแล้วมั้งเนี่ย ไปดูเลย
แต่ยาก่อน สัญญาก่อนดิ
สัญญา ยังไงก็อยู่ในใจเสมอเมีย
ด้วยความเต็มใจคุณฟ้าครับ
ถึงแม้ว่าจะช่วยไม่สำเร็จแล้วก็ไม่ถูกวิธีก็ตามอะค่ะ
ใช่ เห็นว่าคราวหลังเกิดเรื่องแบบนี้ให้ตำรวจเป็นคนจัดการดีที่สุดนะคะ
โอ้ยนี่ เพนเอ้ยเพน ฟังไว้นะ
ใช่เป็นไง
ตำรวจก็ช่วยไม่ได้ขนาดวันนั้นนะที่คุณฟ้านี่หนีกันมานะ เหลือนี่สองคนขนาดถูกจับนะ ยังเล่นผู้ร้ายสลบหมดเลย
อ้าวพ่อไหนบอกว่าดาบพันช่วยไว้ไม่ใช่เหรอ
พ่อตัดลูกเลย
คือดาบพันเนี่ยผมบอกเลยไร้ประโยชน์ไม่ได้ช่วยอะไรเลยสักอย่างนึงมีผมสองคนลุยกันอย่างเดียวเลย
ตกลงกันแล้ว
โดยเฉพาะพี่เท่งนี่ออกหน้าอย่างเดียวเลยดีไม่ตายอ่ะ
ดาบพันต้องการยศไง
เขาต้องการยศคืนแล้วก็มอบความดีความชอบบอกสลายให้เขาไปเถอะ ไม่ออกตัวอันนี้ไม่ออกตัว
แม่มีใครนินทาป่ะเนี่ยฮะ
อ๋อเปล่าดาบพัน
จริงเปล่า
เปล่า
นี่ เกือบไปลงหน้าหนึ่งแล้ว คนอื่นมาแซงหน้าไปก่อนดู หล่อเลยนะ
ใช่พี่หนุ่ม
นี่ดูเลย เป็นไง
โอ้ ใช่เลย
คุณฟ้าครับ
คุณเพลิง
อะไรวันนี้มีการประชุมเพลิงเหรอ อ้าว ไม่ได้ยังมีหน้าอีกเหรอเฮ้ยดาบพันนี่แหละครับไอ้โจรจับมาเลยครับ
ใช่เลย
แน่นอน
ใช่
แน่นอนแล้วครับผม มันเป็นคนที่ก่อกวนนะครับพระคุณฟ้า อ้าว เป็นไงอะเจอระเบิดเข้าวิ่งหนีไปแล้ว ไหนเนาะอุ้ย
เท่
จับเลย
ชัดเลยใช่
ใช่พี่จำได้ได้ยังไง
ใช่เลย
ถ้าดาบพันไม่จับนะผมจะจัดการเองฮะ
ใช่ชัดเลยชัดจริงๆผมไม่เกี่ยวนะไอ้นี่คนเดียวเลย
อ้าวแล้วเขาหัวพูดอย่างนั้นน่ะ
ไอ้นี่มันชอบรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า
โอ้แล้วพี่น้องนี่กี่เลือดมาในกรุ๊ปเดียวกันน่ะ
ตอนไหนกี่ตอนไหนมาเนี่ยฮะไอ้ขี้ลักขี้ขโมย ไอ้สีฟันไม่เอาเลย
โอ้เขาด่าพ่อนั่งฟังตาปิ๊บปิ๊บ
เอาเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฟ้าว่าเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
โทษนะคะ
ครับ
ถามจริงๆนะคะ คุณเนี่ยเป็นใครกันแน่คะ
ผมร้อยตำรวจเอกก้องเกียรติพร้อมพิทักษ์ชน เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดครับผม
ร้อยตำรวจเอก
ผมอยากให้ค้นตัวมันเท่าหน่อยนึง
เดี๋ยวตากปลาสลิดเอาไว้เดี๋ยวแมวจะกินด้วย
ไม่เป็นไรครับคุณเท่ง ผมไม่ได้มาจับใครครับผมแค่อยากจะมาขอโทษทุกคน ที่ผมเป็นต้นเหตุที่ทุกคนต้องเดือดร้อน
โอ้ยใครก็จะไปคิดอย่างนั้นคุณตำรวจ
โดยเฉพาะคุณฟ้าครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แน่ สงสัยในซอยเราจะมีคู่รักใหม่
น้ำใส ก็เตะลงเก้าอี้เลย คุณฟ้าครับผมว่า ฟังคำโบราณไว้นะครับ รถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจที่ส่วนมากจะเจ้าชู้นะครับ
โอ้ใช่เลยครับ
ครับ
รถไฟเรือเมลิเกตำรวจ นี่ก็ลิเกเก่าครับ คุณฟ้า
จะบ้าหรือไงเหรอไอ้นี่งอ
ชัดเลยเนี่ย
มันพูดอย่างนี้ได้อย่างไร
แล้วถ้าเกิดจะไปทำยังไง
ไปจะไป
วันนี้จะไปจะมา
จะมา
ไปไปมามา โอ้ ตุ้งเน่ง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 
อะไร เขาแซวพ่อก็นั่งเงียบตา
เหตุการณ์ก็จบลงด้วยดีนะครับขอเตือนเอาไว้ว่ายาเสพติดเป็นอันตรายต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมอย่าไปยุ่งกับมันนะจ๊ะช่วงหน้ามีเกมสนุกสนุกรออยู่จ้า
ผมจะนำทีมให้ชนะวันนี้แต่ถ้าเกิดมีใครมาจุกจิกจุกจิกกวนใจผมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวพี่ตาม ตบเลย
โอ้ต้องบอกว่าสีส้มวางแผนดีมากรวดเร็วด้วยครับ
ใจเย็นช้าๆช้าใจเย็น
เวลายังมีอยู่นะครับ สูงกับเตี้ย เริ่มลงมาให้ได้ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยลงส่งต่อส่งต่อครับส่งต่อ
มือดูมือด้วย
ส่งต่อส่งต่อ ให้แตกแล้วเริ่มไปครับเวลาผ่านไปรวดเร็วมากนะครับโอ้เริ่มใหม่เริ่มใหม่ไปครับไปต่อครับเอาเริ่มใหม่ครับ อ้าวมากันอีกแล้วนะครับระเบิดเถิดเทิงรุ่น3
ครับ
นะครับมาสร้างความสุขสนุกสนาน
ค่ะ
ความสดใสกับทุกครอบครัวเรือนไทย
เขาบอกหัวเราะนี่จะทำให้รู้สึกว่าแก่ช้าด้วย
ช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งทีมระเบิดนะครับจะมีทั้งหมด8แผ่นป้าย
ครับ ครับ
นะครับด้านหลัง8แผ่นป้ายก็มีสีน้ำเงิน4แผ่นป้ายสีส้ม4แผ่นป้าย
ครับ
เปิดเจอสีเดียวกันปั๊บ
ก็อยู่สีเดียวกันเพราะถ้าไม่อยู่สีเดียวกันถือว่าคนละอุดมการณ์
เอา8แผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้คือของ เรานะครับ
ครับ
อ้าวแผ่น
เอาสีอะไรจ๊ะ
1 2 3
ของป่าสีอะไร จ๊ะ
1 2 3คุณส้มครับป้าย
เบอร์กามอส Detoxify แชมพู
เบอร์กามอสของคุณส้มครับ
พี่ส้มสี
1 2 3ต่อไป พี่เท่งพี่เท่ง
อ๋อเดิมครับอร่อย
ที่มีซอสของพี่เท่งออเดิร์ฟนะครับสีอะไรดี1 2 3น้องต้นครับ ไปไหนดีครับ
ยาหมองตราถ้วยทองครับ
ยาหม่องตราถ้วยทองนะครับสีอะไร1 2 3เอาอเดอ เอาให้ถูก ของอเดอนะครับสีอะไร1 2 3
น้ำเงิน น้ำเงิน
เพราะฉะนั้นน้องอเล็กแล้วก็โหน่งนะครับน้องเปิดดูของโหน่งโซดาสิงห์
ผมทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
สีส้มน้องอเล็กก็ต้องเป็นคาเมล่านะครับ
สีส้ม สีส้มเหมือนกัน
สีส้ม
สีส้มครับ
มาดูทางฝั่งสีส้มนะครับมีคุณเท่งนะครับน้องต้อนน้องอเล็กแล้วก็น้องโหน่ง
ผมจะนำทีมให้ชนะวันนี้
ครับขอให้เป็นเช่นนั้นครับนะครับผม
แต่ถ้าเกิดมีใครมาจุกจิกจุกจิกกวนใจผมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวพี่ตามตบเลย
ทางสีน้ำเงินนะครับมีน้องสายป่านน้องส้มอาจารย์เดอแล้วก็น้องมิวนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าวันนี้สีไหนจะชนะนะครับสักครู่เดียวครับ